สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เพจ Double T นำรถดีๆมาให้ทุกท่านชมอีกแล้วครับ วันนี้ผมเอา Mitsubishi Lancer หนึ่งจุดแปด อี เอ็กซ์ ปี สองพันเก้า มาดูกันครับว่ารถคันนี้มันดีและมันเจ๋งยังไงทำไมผมอยากให้ทุกท่านได้เป็นเจ้าของเชิญชมกันครับ ตัวรถที่ผมได้มานี่คือ Lancer ครับตัวสุดท้ายในประเทศไทย นี่คือโฉมที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่โฉมนี้สวยมากจริงๆนะครับจริงๆ Lancer เนี่ยอยู่คู่กับคนไทยมานานมากครับ ก็มีพัฒนาการมาอย่างยาวนาน และ Lancer เองเนี่ยก็จะเป็นคู่ขวัญของทาง Mitsubishi มาก มันจะเป็น Targa นะครับวิ่งวิบากต่างๆเนาะ Lancer Off-road ต่างๆเนี่ยเขาก็ใช้ Lancer Rally ต่างๆ ก็เนี่ย Lancer นี่แหละนะครับ แล้วก็ส่งต่อให้มาเป็นในส่วนของตัวรถบ้านแบบนี้นะครับ รูปทรงต่างๆเนี่ยยังมีความรู้สึกเฉียบเฉียวนะ ถึงแม้ว่าวันนี้มันจะเข้าปีที่เท่าไหร่แล้ววะสิบห้าแล้วนะครับ ดูดิรูปทรงเป็นไง มันดูเป็นฉลามอ่ะ นี่คือคู่แข่งทางตรงของพวก Honda Civic Toyota Altis นะ โดยรวมถือว่าสวยมากครับคันนี้อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ เป็นปกติของรถมือสองนะครับ ตัวยางนะครับ ตัวนี้ได้ยางปีใหม่นะครับ ตัวนี้ได้ยางปียี่สิบสามนะครับ รัดยางด้วย สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับ ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนให้เลย ช่วงล่างเปลี่ยนให้ใหม่นะครับทำให้แล้วเรียบร้อย เนี่ยริ้วรอยจะมีบ้างเนาะนะครับ แต่ก็คือมือสองอ่ะนะครับ มันอาจจะไม่ได้สวยกิฟแต่ด้วยราคาวันนี้มันเข้าถึงได้ง่ายมากๆนะครับ คันนี้ตั้งอยู่แค่แสนกลางๆนะครับ ผ่อนสบายๆ ตกแค่ประมาณ สามพันห้าร้อย ประมาณนี้ไม่เกิน สี่พัน เนี่ยด้านหลังก็จะเขียนว่า Lancer อี เอ็กซ์ เห็นไหมมีเซ็นเซอร์กะระยะ สอง จุดด้วยนะครับ นี่รุ่น จี แอล เอส ต่างๆ เนี่ย Lancer ก็จะเขียน Lancer อี เอ็กซ์ เลย มีสปอยเลอร์วิงใหญ่ให้ ถือว่ารถเรียบร้อยนะ สีรถต่างๆใช้ได้ครับ ก็ไม่ได้ด่างไม่ได้ซีดอะไรนะครับ ก็ตามปีอะรถคันนี้ข้อดีเลยคือได้เป็นป้ายแดง มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ ลูกค้าเป็นมือเดียวจริงๆนะครับ เช็คศูนย์เข้าระยะตามเป็นปกติ ตัวนี้เปลี่ยนเซ็นเซอร์ ล้อ เอ บี เอส ให้แล้วนะครับ อะไรที่ไม่เรียบร้อยเก็บให้หมดแล้วนะครับ ล้างปีกผีเสื้อแล้วก็คันนี้มีการ remap ให้ด้วย เอาไปจี๊ดจ๊าดได้เลยบอกเลย หาเอาเลย คันนี้คุ้มจริงๆอ่ะ ภายในรถนี่เป็นไง เรียบร้อยนะ ผมว่าโอเคเลยนะ ด้านข้างก็จะเป็นที่อยู่ของกระจกไฟฟ้าทั้งหมดนะครับทั้งสี่บาน ใช้งานได้เป็นปกติเนาะล็อกกระจกต่างๆ และตัวนี้เป็นตัวกระจกแบบปรับไฟฟ้า ปรับก็คือความหมายคือขวาซ้ายจากตรงนี้ เวลาพับก็เอามือใช้ปกติ นะครับ ตัวเบาะก็เป็นปรับคันโยกปกติอ่ะมาลองนั่งกัน โอเคณวันที่ถ่ายทำถ่ายวิดีโอตัวนี้รถคันนี้วิ่งจริงอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น นะครับ อันนี้ไมล์จริงๆเนาะนะครับไม่ได้เราไม่ได้มีการกอต่างๆนะครับ ใช้งานได้ เอาไปใช้เลยนะครับ รถคันนี้ service ครบต่างๆ ไม่มีปัญหานะครับ รถเรียบร้อย แล้วก็อุปกรณ์คันนี้ต่างๆ ใช้งานได้ เขาเรียกว่าไม่มีปัญหาเอาไปใช้เถอะนะครับ แล้วก็ดูเรียบร้อยจริงๆอย่างที่บอก นะครับ แล้วก็ตัวเนี่ยคิ้วต่างๆ เห็นไหมครับ สีสันยังดูสวย เป็นลายเคฟลาต่างๆนะครับ วิทยุก็ใช้งานง่ายครับ เนี่ยใช้งานได้เป็นปกติ เสียงก็ถือว่าโอเคครับ ช่องออกต่างๆเนี่ยเป็นออโต้เห็นไหม ตั้งอุณหภูมิแอร์ต่างๆ ใช้งานง่ายครับ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ปกติ พวงมาลัยให้น้ำหนักดีมาก มันยังคงเป็น Hydraulic Power มาเลยให้น้ำหนักที่ดีนะครับในส่วนตัวชอบมากนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ ซี วี ที นะ เข้าเกียร์ง่ายครับ เกียร์ก็เปลี่ยนวืดต่างๆ มันจะต่างกับ torque converter ตรงที่ว่า ถ้าเวลาเราใส่เกียร์ไปเนี่ยรอบมันก็จะค้าง เพราะนั้นมันจะช่วยการประหยัดน้ำมันนะครับ เกียร์ไม่ต้องมานั่งไล่เกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้ก็ขับได้เลยง่ายๆนะครับ โอเค มาตรฐานความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็น เอ บี เอส นะครับ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ต่างๆนะครับ ระบบ อ่า Airbag ฝั่งคนขับ ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้ามีให้ครบนะครับ โอเค ตัวเบาะถือว่าโอเคนะนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังด้วย ทำให้เลย ทุกตำแหน่งนะครับ แล้วก็มีไฟกลางให้เป็นแบบนี้ ไฟส่องไปที่ด้านซ้าย ไฟส่องไปที่ด้านขวา ม่านบังแดด พร้อมกระจกแต่งหน้า ใช้ได้อะ โดยรวมถือว่าสวยมากครับ กับราคาผมตั้งคันนี้ขายแค่แสนกลางๆ ผ่อนตกเดือนแค่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาท ก็ได้เป็นเจ้าของรถขนาดไซส์กลางแล้วนะ ข้อนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเนาะ ยุคนี้ ถ้าผ่อนมากๆมันก็ไม่ไหว โอเค ด้านหลังเมื่อกี้ที่ตำแหน่งที่ผมนั่งก็คือนั่งได้เป็นปกตินะครับ ด้านหลังจากด้านหน้ามองจากด้านหลังมาด้านหน้าก็จะประมาณนี้ เขาจะออกเป็นทีมแดงเนาะ ก็สวยครับ เมื่อกี้อย่างที่บอกไปเนี่ย ปรับตำแหน่งให้นั่งได้เป็นปกติของฝั่งด้านหน้า ด้านหลังยังเหลือพื้นที่อีกเลย ถือว่าใช้ได้ครับ ไม่อึดอัดเลย รู้สึกกว้างด้วยซ้ำไป ตรงกลางมีที่เท้าแขนด้วย เป็นแบบนี้ สองแก้ว วางได้ ถือว่าครบนะครับ อุปกรณ์การใช้งานต่างๆ ในรถคันนี้ เอาไปเถอะ ลองดูครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน อ่ะ ดู ห้องสัมภาระท้ายกัน นี่ ห้องสัมภาระท้าย เวลาเปิดตัวนี้มีค้ำด้วยนะ เฮ้ยเจ๋งปะมีค้ำด้วยนะครับ เนี่ย ตัวกระโปรงต่างๆ ตะเข็บเดิมนะครับ ร่องต่างๆ เดิมหมด คิ้วเดิมต่างๆ ถือว่าใช้ได้นะครับ คันนี้ นี่ หลุมอะไหล่ต่างๆ ยาแนวยังอยู่ครบนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุหนักการันตีเลย รถทุกคันของเต็นท์ Double T เนี่ย เราคัดมาก นะครับ ว่า หนึ่ง ไม่มีชนหนัก สอง ไม่มีจมน้ำ อันนี้แน่นอน การันตีความสวย นะครับ เครื่องเกียร์ใช้ได้สมบูรณ์ นี่ แล้วก็ฝาถังน้ำมันเนี่ยมันจะมีบอกด้วยว่ารถคันนี้เติมอะไรได้บ้าง ก็เติมได้ถึง อี สิบ ถึง อี แปดห้า เรียกได้ว่าอะไรก็ได้ที่เรียกว่าเบนซินเติมได้ทุกอย่าง ถือว่าเป็นพลังงานทางเลือกนะ หลายๆคันไม่มีนะครับ ยุคปีเดียวกันนะครับ ยังเติมได้แค่ เก้าสิบเอ็ด อี สิบ ยังไม่ได้เลย อันนี้ Evolution คันนี้ โทษที Mitsubishi Lancer อี เอ็กซ์ คันนี้เติมได้ทั้งหมด นี่เปิดไฟหน้าละ อ่ะ ดูห้องเครื่องกัน เครื่องยนต์เป็นไมเวกครับ พันแปดร้อยซีซี แรงม้าประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัว ถือว่าใช้ได้นะ จี๊ดจ๊าด คันนี้ remap มาด้วยนะครับ นี่ เป็นไง ตะเข็บเดิมครับ คานเดิม คานด้านเดิมนะ ไม่ได้คานใสนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักใดๆเลย รถเครื่องนิ่งๆ ฟังเสียงวาล์วดิ วาล์วไม่ได้แก๊ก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 อย่างนี้ฮะ วาล์วเสียงดังปกติเลยนะ ไม่มีปัญหา สติ๊กเกอร์ กระโปรงหน้ายังอยู่ครบ ร่องรูระบายน้ำต่างๆดี คันนี้ใช้จริงวิ่งทางไกลก็ประมาณ สิบสาม สิบสี่ โลลิตร ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ สำหรับการรีวิวสั้นๆของตัว Mitsubishi Lancer อี เอ็กซ์ จี แอล เอส ปี สองพันเก้า แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ผมขออนุญาตไปก่อน สวัสดีครับ